สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับเรามาดูผลออกวันที่ 9 เดือน 9 พ.ศ. 2567 นะครับ ก็ ถือว่าแนวทางวันนี้ก็ยังหลุดอยู่เนาะนะครับหลุดมา 2 วันแล้ว <coughs> สำหรับลาวทีวีนะครับผลออกนะครับ 09868 นะครับ 09868 เลขเด่นมันหลุดนะครับเลขเด่นก็หลุด ตัวประกบก็หลุดวันนี้นะครับสำหรับแนวทางลาวทีวี เรามาดู ลาว HD นะครับลาว HD ก็ ผลออก 76805 นะครับ 76805 ก็ เข้าที่ 5 วิ่งรูดนะครับตัวไม่ได้เน้นนะครับ ถ้าว่าใครนำไปตัดเล่นก็น่าจะได้ชุดนี้นะครับ หรือว่านำไปวิน ส่วนวิน ชุดวิน3แนวทางก็หลุดนะครับชุดวิน3แนวทางก็หลุด <coughs> ส่วนลาวสตาร์วันนี้ก็หลุดเหมือนกันนะครับ ผลออก 43070 นะครับวันนี้ 7 กับ 8 7 กับ 8 มาแรง นะครับสำหรับวันที่ 9แนวทางก็หลุดไปก็เข้าเฉพาะ HD วิ่งลูดตัวไม่ได้เน้นนะครับก็ถือว่าเกือบหลุดทั้งหมดนะครับ ครับผมก็ต้องกลับขอโทษขอไปสมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านด้วยนะครับ กับก็ทุกแนวทางเนาะก็มีเข้ามีหลุดนะครับผมก็ เน้นย้ำทุกครั้งนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะนะครับสำหรับแนวทาง วันที่ 10 นะครับ วันที่ 10 เดือน 9 ศ. 2567 นะครับ ครับทุกแนวทางเนาะก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับก็เอาผลที่ออกแล้วนะครับมาวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก 0 ถึง 9 นะครับ ก็คัดได้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวนะครับที่ว่ามีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นนะครับ ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับก็ย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะว่าเราไม่ทราบว่าผลจะออกอะไรนะครับเป็นการวิเคราะห์ตัวเลขเท่านั้นนะครับ ครับก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับเรามาตามกันต่อในวันที่ 10 นะครับสำหรับแนวทางลาวทีวีนะครับ ลาวทีวีวันนี้ผมให้เด่น เลขเด่นให้ที่ มันก็ได้ตัวเดิมมันเนาะเมื่อวานนี้มันก็เข้าที่9เนาะวันนี้ก็ได้7กับ9นะครับได้7กับ9ก็จับให้3ชุดนะครับ ก็จับที่70 71แล้วก็72กับ70 71 72ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวผมจับให้2ชุดนะครับ จับให้ที่871 872สำหรับแนวทางลาวทีวี ตัวที่ผมเน้นให้ที่7นะครับเน้นให้ที่7 3ตัวก็ตามนี้เลยนะครับ แต่วันนี้ชอบที่71นะครับ ก็ลองดูนะครับหรือว่าใครจะตัดเล่นก็ได้นะครับ87 71นะครับตัดเล่นได้นะครับ กลับไปกันต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD วันนี้ให้เด่นที่9กับ2ก็จับให้3ชุดเหมือนกันนะครับ จับให้ที่95 96แล้วก็97 3ตัวนะครับ497หรือ479ก็ได้นะครับ ตัวที่2นะครับ ไปที่5 7 9กับสำหรับแนวทางลาว HD ตัวที่เน้นในที่9นะครับ ที่9ครับไปกันต่อ สำหรับแนวทางลาวสตาร์ ลาวสตาร์วันนี้ให้เด่น1กับ9ครับมีติด9เยอะ เรามาดู ตัวเจาะ เน้นในที่เลข1นะครับตัวเจาะจะเป็น1331 14 41 15 หรือ51นะครับ ส่วน3ตัวผมจัดที่143นะครับ กับ2 4 1สำหรับแนวทางลาวสตาร์เน้นในที่1ตัวที่ผมไม่ได้เน้นท่านก็สามารถจับเองได้นะครับซึ่งตัวประกบก็อยู่ข้างหลัง ขอไปผมติ๊กผิดนะครับ14นะ ตัวที่ชอบ ถ้าท่านจะจับเพิ่มเติมนะครับไม่จับตัวที่ไม่ได้เน้นก็ได้จับ ตัวประกบนะครับตัวประกบ ครับก็มีแค่นี้สำหรับแนวทางวันนี้ผมไม่ปล่อยชุดวินเนาะ3แต่ท่านจะไปจับเองก็ได้ชุดวินก็เอาเฉพาะเลขเด่นนะครับ 7 9 9 2 1 9 ตัวไหนซ้ำกันก็ตัดออกนะครับ หรือสมาชิกต้องการจะวินนะครับก็เอาเลขทั้งหมดมาวินนะครับเน้นเลขเด่นเป็นหลักนะครับก็จะได้ 7 9 ตัวประกบก็จะเป็น 0 1 2 ก็จะได้ 5 นะครับตัวที่เพิ่มเติมเข้ามามันก็คือเลข 8 นะครับ คืออยู่หลักร้อยนะครับ ครับสำหรับแนวทางในวันนี้นะครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับใต้นี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 10 เดือน 9 พ.ศ. 2567 นะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ